โอ้ได้ตัวงามเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย เลือดสิ
ไม่เป็นไรยอมเจ็บ
ไม่ต้องเล็งต้องจ้องแล้ว ถึงก็หวานโคลม
ได้ปะครับ ได้อยู่ได้อยู่
วันละสองสามตัว
<laughs> โอ้ล่อสวายเลยครับ
ปลาจีนจ้ะ
เอาปลาจีนหน่อย อ๋อตัวใหญ่นะ นั่นปลาอะไรปลาดุกอ่ะ
จ้ะปลาดุกก็มี
ตัวเบลเลอร์เลย
นั่นน่ะขึ้นมาเลยนั่นน่ะมันตื่นแล้วนั่นเข้าแล้วน่ะ ปลาอย่างนี้ขึ้นดีจะตาย
ปลาบ่อมันหลุดไปเลย
แต่แกบอกว่าซึ่งจะบอกมันจะบอกแต่บ้านนี้ไม่มีบ้านนี้เขาบอกให้เขาปลาแล้วปลาทับทิม
อ๋อ
พ่อผักตัวนี้ไปดิพ่อเชื่ออะไรเลย แต่ปลานิลไม่รู้มาจากไหนอันนี้
อืม
เยอะน้ำเลยนะ
เยอะจริงๆเลยปลานิล
จ้ะเยอะ
ขายป่ะครับเนี่ย
โอ้ไม่ได้ค่ะคนนั้นได้เยอะเป็น
ว่า โอ้ปลาเยอะนะ
ไอ้คนหนึ่งที่เขาลงขายได้ไป4-5 กระสอบก็คงขาย
อ๋อเหรอครับ
เขาลงขายมีตัวอย่างนี้ใหญ่ๆเลยนะเป็นเครื่องเลยอ่ะ
อืม
โอ้ยไม่ได้กินเว้ย ปล่อยมันไปเถอะ เนี่ยเดี๋ยวเมียมาทุ่ม